ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ลีลี่ก็จะพามา ถอนกล้านะคะ ถอนกล้าแฮชแท็กนะคะ ต้องติดแฮชแท็กด้วยว่าชาวนาวันหยุดนะคะ วันนี้ เราก็จะเตรียมตัวมาถอนกล้าเพื่อที่จะไปดำนาเนาะเอา เว้าภาษาอีสานดีกว่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เสาร์อาทิตย์เฮากะบ่ได้ติดภาษาไทยกลางนะคะเว้าภาษาใดกะไทยคือเก่า <laughs> นะคะมื้อนี้สิพามาถอนกล้านะคะ เป็น ภูมิปัญญาพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ ก็คือการตกกล้า ตกกล้าพออายุกล้าได้แข็งแรงดีแล้วพอถอนมาดำกับมาถอนดำนะคะ เอิ้นว่าลกกล้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นข้าวมะลิ105นะคะข้าวมะลิ105บ่แม่นข้าวมะลิแดงนะคะ เพราะฉะนั้น นามีหลายแปลง แปลงนี้ใส่ข้าว105นะคะเฮาก็สิมาถอนกล้า เดี๋ยวเวลาดำก็สิพาพี่น้องไปดำนา ส่งกำลังแรงใจมาให้ ผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในไร่ในนาสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ไปเฮาสิไปลกกล้ากันเนาะว่าวิธีการลกกล้ามันสิลกจั่งใดเดี๋ยวเอาตอกก่อนเนาะค่ะเนาะนี่คือตอกเนาะ <laughs> ตอกจากไม้ไผ่ นะคะ เดี๋ยวสิไปลกหลังจากที่ลกมันได้หลายมัดแล้วนะคะ เดี๋ยวสิลกให้แฟนๆเบิ่งนะคะ ว่ากล้าสิลกง่ายหรือลกยากไปกันค่ะ มุมใดดี <laughs> เดี๋ยวนะคะ หมุนกล้องนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งมุมนี้นะคะ มุมนี้นะคะ เดี๋ยวสิ ถอนให้เบิ่งนะคะ ว่ากล้าเฮาสิลกยากหรือลกง่ายนะคะ มองเห็นบ่คะ มองเห็น เดี๋ยวเห็นเนาะ เดี๋ยวเห็นกะ แต่ต้นกล้าก็ยังอ่อนอยู่นะค่ะเด้อ เพราะว่าอันน้ำมันหลายนะคะ น้ำหลายบัดนี้ต้นกล้ามันก็สูงบัดนี้เพิ่นก็อ่อนบ่แข็งบ่คือต้นกล้าเตี้ยๆนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นการถอนกล้าหรือการลกกล้าเราก็ต้องใจเย็นๆเราจะเฮ็ดกำใหญ่เพราะว่าต้นเขาเพิ่นสิซ้ำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิซ้ำ ถ้าซ้ำแล้วการฟื้นโตมันก็ น้อยอันซ่าเนาะค่ะ มันซ่าบัดนี้เวลาเกิดว่าน้ำท่วมน้ำฝนตกชุกมาบักหอยก็สิกินหมดนะคะ หอยเชอรี่ก็เป็นศัตรูพืชชนิดหนึ่งนะคะศัตรูข้าวนะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ใช้ยาเพราะว่า เฮาลงเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเฮาก็ย้านว่าเฮาสิติดเชื้อจากสารเคมี เฮาก็ระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังเอา โตไผโตมันเนาะ นี่คือการเตะกาเด้อพี่น้องนี่ ก็ถอนง่ายอยู่ค่ะถอนง่ายอยู่เนาะ ถอนง่ายอยู่ การเฮาถอนกำใหญ่มันก็สิขาดแล้วก็ซ้ำเนาะค่ะ การ พื้นโตของกาของต้นกานี่มันก็สิ ซ่าเฮ็ดให้เขาเฮาบ่เจริญเติบโตไวนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆในการถอนก็คือ เฮาจับทีละนิดทีละ 2-3 ต้นนะคะ ถ้าจับหลายนี่มันก็สิซ้ำการเตะกาคือการเฮาก็เตะอย่าเตะหลายอย่าเตะมัดใหญ่นะคะ ถ้าเตะมัดใหญ่แล้วมันก็ สิซ้ำเฮาก็เฮ็ดค่อยๆนะคะเฮ็ดค่อยๆลกง่ายอยู่พี่น้องแต่ว่าน้ำอยากหน่อยแน่ แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ไป อันนี้เอานะคะ โอ้ยมื้อนี้บ่แดดจะแม่น ดีคักหลายค่ะวันหยุดทั้งที่ก็ได้มาถอนกล้าต่อไปนี้เสาร์อาทิตย์ก็คงจะได้ถอนกล้าเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูดำนาแล้ว เฮาก็ ถามว่าเป็นหยังจังมาเฮ็ดเองเฮ็ดเองมันก็ลดการจ้างตัวค่ะ แทนที่เฮาสิได้กำไรบาทหนึ่งเฮาก็ได้5 บาทจังซี่นะคะ ถ้าจ้างเขาหมดเลยกำไรก็บ่มีเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นในบางสิ่งบางอย่างเฮาเฮ็ดเองได้เฮาก็เฮ็ด เฮาเฮ็ดเฮาก็บ่ได้บังคับเจ้าของเด้พี่น้อง เฮาเฮ็ดซ้ำเฮาเฮ็ดได้เนาะ ซ้ำเฮาเฮ็ดได้ก็คือ เฮาบ่ได้ บากบั่นอีหยัง นี่เวลาถอบกาเฮาต้องดึงกาจังซี่นำเด้อ นี่ก็คือไข่บักหอยเฮาดึงออก เวลาถอบกาเฮาก็ถอบแล้วก็ดึงให้มัน เสมอกันนะคะให้มันซ้ำกันเอาหมองนี้เนาะจะค่อยสิเห็น นี่คือพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนะคะ พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาจังซี่ ถอบกาจังซี่เฮาก็ เฮาดึงหากมันค่ะพี่น้องนี่ เฮาดึงหากมันให้มันลงซ้ำกันเวลาดำมันจังสิ ดำได้เร็วเนาะคนดำก็ดำง่าย มันยังหน่อยไปอยู่เฮาก็ใส่อีกกำหนึ่ง เพราะกาเฮาเนี่ยเฮ็ดกำใหญ่บ่ได้นะคะ มันจะ ย่านมันซ้ำ สิถอนกลางพี่น้องเบิ่งแล้วก็สิตั้งใจถ่ายคลิปให้เบิ่ง นิดนึงนะคะแล้วก็สิฟ้าวถอน เพราะว่าสิบ่ต้องพะวงนำคลิปนะคะ ถอนแล้วก็มื้ออื่นสิไปดำนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อถอนนะคะ เพิ่งจะถอนลกง่ายง่ายพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวมะลิ105เด้อค่ะเด้อไปใส่อีกพูนหน้าไฮดู รอวัดบัดนี้ หนองม่วงนี่คือการมัดที่พ่อแม่เฮาสอนมาแต่กี้นะคะ นี่คือการมัดแบบสมัย พ่อแม่เฮาสอนมา เป็นหยังเฮาจัง ซุมื้อนี่เป็นหยังเฮาจังทำมัดดีทอบเสมอมันก็จะตั้งงามจังซี่นะ เป็นหยังเฮาบางคนเพิ่นหว่านเอาเนาะ มันง่ายพี่น้อง บางคนก็บ่มีเวลาก็บ่ได้ว่าไผเนาะ แล้วแต่ความยากความง่ายหรือความมีเวลาของแต่ละคนนะคะ ซุมื้อนี้คนเฮาเฮ็ดอาชีพเดียวบ่พอกิน มันต้องเฮ็ดหลายอาชีพ เพราะฉะนั้นเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นก็หว่าน ซึ่งมันก็ง่าย แต่เมื่อหว่านแล้วหญ้ามันก็เกิด หญ้าเกิดเฮาก็ต้องหายามาฆ่าหญ้า ซึ่งยาฆ่าหญ้ามันก็สิส่วนมากสิเป็นสารเคมี เป็นยาเคมีเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันส่งผลต่อความสมดุลทางธรรมชาติ บัดทีนี้เฮาก็คิดว่า ในเมื่อธรรมชาติมันขาดความสมดุลแล้วมันให้ร้ายกับชีวิตและร่างกายมนุษย์นำ เฮาก็เลยว่าเริ่มต้นที่โตเฮา ลดสารเคมีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สิตั้งใจหลกกล้าแล้วบัดนี้ อันนี้ก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องติชม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาส่ำนี้ก่อนเนาะ สิเฮ็ดเวียกว่าซั่นเถาะ อ้าว สวัสดีค่ะ